สวัสดีครับ วันนี้ทางวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับ มีเจ้าหกล้อนะครับ เป็น NPR ร้อยยี่สิบ นะครับ NPR ตัวห้างนะครับ จดทะเบียนปี สองห้าสี่สอง นะครับ ตัวนี้จดปี สองห้าสี่สอง นะครับ ก็เป็นปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ หรือว่า สองห้าสี่สอง นะครับ ก็ตัวนี้ไม่มี power แต่ว่าเป็นเครื่อง ร้อยยี่สิบ นะครับ ฝาดำนะครับ สภาพรถค่อนข้างโอเคเลยครับคันนี้ คันนี้ก็ยางได้ยางใหม่ทั้งหกเส้นเลยนะครับ ยางใหม่หกเส้นเป็นพื้น อ่า พื้นเหล็กแล้วนะครับผม แล้วก็หัวค่อนข้างสวยไม่มีผุเลยนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีอะไรนะครับ รถคันนี้ค่อนข้างโอเคนะครับ เดี๋ยวเราดูรอบรถกันก่อนนะครับ รอบรถก็ รอบรถก็ถือว่าสภาพโอเคนะครับ ถือว่าบางๆ อ่า ประตูยังสวยๆนะครับ สองประตู คันนี้ไม่มีเครื่องเสียงนะครับ เดี๋ยวถ้าลูกค้าอยากได้เดี๋ยวผมติดตั้งให้นะครับ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ ติดตั้งเครื่องเสียงให้นะครับ อันนี้ไม่มีระบบแอร์นะครับ เป็นรถสไตล์บ้านๆเลยนะครับ ก็ภายในก็อย่างที่เห็นเบาะก็มีเคยทำมาแล้วนะครับ เบาะทำมาแล้ว แต่ว่าตอนนี้คือไม่มีเบาะขาดเลยนะครับ ไม่มีเบาะขาด เกียร์อะไรทุกอย่างก็ถือว่าโอเค คอนโซลยังสภาพดีอยู่นะครับ ห้องโดยสารก็พื้นๆดูง่ายธรรมดาทั่วไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราดูด้านข้างนะครับ ดูรอบรถนะครับ รอบรถเป็นตัวนี้เป็นเหล็กนะครับ ก็จะมีผุบ้างนะครับ นิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะนะครับ ส่วนยางได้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 ยางใหม่นะครับ แต่ยางอ่าไม่ใช่ยางใหม่นะครับ แต่เป็นยางที่ดีนะครับ ดีทั้งหกเส้นเลย เราเอาไปเราไปใช้งานได้เลยนะครับ ก็นี่ครับเช็ดทรงเช็ดซีเราดูทางใต้ฝั่งนี้ครับ แบตดีสองลูกนะครับ แล้วก็จะทรงเช็ดซีดีมากครับ ดีมากก็เสริมนะครับนะครับนะครับ ก็ถือว่าสภาพดีอยู่นะครับ แล้วก็ยางยางหลังก็ดีครับ ดีทั้งหกเส้นเลยครับ รถคันนี้นะครับ ดอกยางเต็มๆนะครับ ลูกค้าก็เจ้าของรถ อ่า ขายเพราะว่าอ้อยมันน้อยเหมือนเดิมนะครับ ทางนั้นอ้อยน้อยนะครับ คันนี้ซื้อมาจากอ่าชื่นชมนะครับอำเภอชื่นชมนะครับ สภาพถือว่าดีครับดี เดี๋ยวผมพาลองขับอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ข้างในนี้ก็เป็นพื้นเหล็กนะครับ เป็นพื้นชิคเก้นเพจนะครับ เป็นตัวแข็งนะครับ ใช้งานทนทานนะครับนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวเราเราดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็ยางดีเช่นเคยครับ ยางดีนะครับ ยางดียางดีๆเลยนะครับ ก็มีท่อแต่งนิดหน่อยนะครับกระจงแชสซีแชสซีก็สวยอยู่นะครับ สวยดีนะครับนะครับ เป็นรถใช้งานอยู่ตลอดนะครับ ไม่ใช่รถจอดนะครับนะครับ ฝั่งนี้ก็ ฝั่งนี้ก็ดูก็ปกติดีครับ เหมือนเดิม ก็สภาพค่อนข้างโอเคนะครับ อันนี้สตาร์ทติดง่ายนะครับ ก็เดี๋ยวลองฟังเสียงนะครับสักหน่อย ติดง่ายๆนะครับ นะครับ หกล้อก็คงไม่มีอะไรดูเอ่อเยอะนะครับ สภาพมันก็ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ ท่านใดหาไปใช้งานผมว่าคันนี้ คุ้มครับ คันนี้ปีสี่สองนะครับ ภาษีขาดประมาณต่อประมาณปีหนึ่งหรือสองปีนะครับ อ่า รายละเอียดพวกนี้เดี๋ยวผมเล่าอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับ ดูห้องเครื่องกันว่า สภาพเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างนะครับ น่าใช้ไหมนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็น ร้อยยี่สิบฝาดันนะครับ ก็เครื่องเดินเรียบๆเลยนะครับ เดินเรียบดีนะครับ ระบบน้ำระบบ ระบายความร้อนปกตินะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมี เติมขึ้นมาก็เป็นแต่ลมแล้วครับ ก็ใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับแต่ลม นี่ครับ เครื่องฟังเสียงเครื่องยนต์ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ดูแรงดัน นะครับ ไม่มีไอนะครับ เครื่องก็ถือว่า อ่ายังดีอยู่นะครับ เครื่องก็ ถ้าให้ผมตีไปสักประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็ยังใช้งานได้อีก นานอยู่นะครับ ถามว่าอ่อนก็มีอ่อนนิดนึงนะครับ แล้วก็รถคันนี้ อ่า รถจดทะเบียนปี สองห้าสี่สอง ภาษีจะขาดอยู่ประมาณปีหนึ่งถึงสองปีนะครับ ต่อต่ออยู่ประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างคือเล่ม เจ้าของรถเนี่ย อ่า เขาจะรอส่งอ้อย แล้วก็จะเอาให้ให้เราไปปิดนะครับ เพราะว่าเขากลัวเสียดอกนะครับ เพราะว่าเขาเอาเล่มทะเบียนเนี่ย ไปจำนำกับทางของ อ่าเคนอ้อยนะครับ แล้วก็ รอส่งอ้อยมอบให้เขาแล้วก็ เอาไปปิดจะไม่ได้เสียดอกเบี้ยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ รถสภาพดีอยู่นะครับ ท่านใดหารถไปใช้งานนะครับ ไปบรรทุกอ้อยมันนะครับ ไปวิ่งงานนะครับ คันนี้ถือว่าวิ่งดีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาผมเอาหัวลง แล้วก็เดี๋ยวพาลองขับนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกันนะครับ นี่นะครับ เกียร์ก็เป็นห้าเกียร์ปกติเหมือนรถบรรทุกทั่วไปนะครับ คันนี้ไม่มี power แต่ก็ถามว่าหนักก็ไม่หนักมากเท่าไหร่นะครับขับขับไปง่ายเกียร์เข้าง่าย นะครับเกียร์ดีอยู่ นะครับ ก็จะมีเสียงท่อนิดๆนะครับเขาแต่งท่อมานิดหน่อย นะครับใส่ รีดเสียงท่อเฉยๆนะครับ คันนี้ไม่มีเทอร์โบเป็นเครื่องร้อยยี่สิบทั่วไปนะครับ พวงมาลัยเป็นธรรมดาแต่ไม่หนักนะครับขับเบามากผมถือว่าเบามากสำหรับรถบรรทุกนะครับ ผมคิดว่าในใจคิดว่ามันน่าจะหนักกว่านี้แต่มันไม่หนักเลยนะครับ นี่นะครับวิ่งดี วิ่งเบาๆนะครับ เดี๋ยวเราจะออกสู่ถนนใหญ่แล้วก็ลองวิ่ง ทางไกลๆหน่อยว่านะครับ ว่า ความเร็ว น่าจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ดูเรื่องช่วงล่างเสียง คันนี้ลองขับมานานอยู่ครับก็ ช่วงลงช่วงล่างไม่ต้องได้ทำนะครับก็คือมีแต่เอาไปใช้งานอย่างเดียวนะครับ ส่วนน้ำน้ำมันคงน้ำมันเครื่องผมเพิ่งเปลี่ยนนะแล้วนะครับให้น้องเปลี่ยนให้แล้วนะครับ นี่ครับก็โค้งเหมือนเดิมครับเหมือนรีวิวรถกระบะทั่วไปนะครับก็เข้าโค้งดีนะครับ ไม่มีเสียงออดแอดนะครับ ทุกอย่างก็ถือว่าดีอยู่นะครับเอาไปใช้งานนะครับคุ้มๆนะครับคันนี้ ลืมบอกราคาไปนะครับราคาคันนี้ขอตั้งไว้อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น นะครับ สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับต่อรองได้นะครับผม ราคาต่อรองได้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเล่ม อ่าเล่มน่าจะได้ประมาณเดือนธันวานะครับเพราะว่า อ่าเจ้าของรถขอ ขอส่งอ้อยเสร็จแล้วก็เขาก็จะ ไปปิดบัญชีนะครับปิดบัญชีแล้วก็ปิด เล่มเขาก็จะให้มานะครับ คันนี้รอเล่มนะครับท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ เสียงเครื่องนิ่มๆนะครับ ภายในก็ถือว่าสภาพยังโอเคอยู่นะครับ รถใช้งานสภาพได้ประมาณนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ แล้วก็อีกอย่างคือมันได้ยางนะครับ ยางหกเส้นจริงๆเราซื้อรถยางด้อย อ่าไปเปลี่ยนก็ค่อนข้างเสียตังค์หลายพันอยู่นะครับ น่าจะ หลายพันถึงหมื่นนิดๆนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราลองวิ่งถนนใหญ่นะครับ เกียร์ก็ถือว่าเข้าง่ายอยู่นะครับสำหรับผมไม่เคยขับรถบรรทุกนะครับ ลองขับดูก็เหมือนรถกระบะทั่วไปเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ลองโทรมาสอบถามได้นะครับก็เหมือนเดิมครับเบอร์เดิมเบอร์ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้านะครับ หรือ ไอ ดี ไลน์ผมก็ขอรูปเพิ่มเติมได้ก็เป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่งนะครับ ต้องเป็นชื่ออุ้ยขอนแก่นรถบ้านเท่านั้นนะครับ นะครับถ้าไม่ใช่ชื่อนี้ก็ไม่ใช่ไลน์ผมนะครับเพราะว่าไลน์ผมจริงๆไม่รู้เป็นอะไรมันค่อนข้าง ค้นหา ไอ ดี ก็ถือว่ายากไม่รู้ว่ามันไปซ้ำกันกับอะไร สักอย่างนะครับเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งนะครับ ของผมก็เป็นชื่อวัฒนเออขอนแก่นอุ้ยขอนแก่นรถบ้านนะครับ แล้วก็ท่านใดอยากมาลองขับนะครับ มาลองขับได้ก็ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ มาลองขับกันได้ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับ ลองขับกันได้แล้วก็ไปเปรียบเทียบกับหลายๆคันนะครับราคาต่อรองได้นะครับต่อรองได้ ส่วนเครื่องลงเครื่องเล่นเดี๋ยวผมจัดการติดให้นะครับ มีเครื่องเสียงนะครับ รถใช้งานก็ทำงานขับรถมีเพลงฟังก็ ขับสบายๆหน่อยนะครับ ก็ดูอัตราเร่งครับ นะครับ เนี่ยดูความเร็วก็ ถือว่าใช้งานได้นะครับไม่ ไม่ความเร็วใช้งานได้ตอนนี้ก็เจ็ดสิบแปดสิบนะครับ ปรับความร้อนใช้งานได้นะครับปกตินะครับ รอบก็ค่อนข้างมาไวนะครับมาเร็วดีนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับต่อรองกันได้นะครับคันนี้ แสนเก้าหมื่นบาทนะครับเป็นรถที่ถูกมากนะครับ ซื้อรถช่วงนี้นะครับถือว่าถูกจริงๆนะครับจริงๆรถหกล้อพวกนี้ตอนย้อนไปสักปีสองปีนะครับ มันยังอยู่สามแสน ปลายๆอยู่เลยนะครับคันนี้ก็ ถือว่าได้รถถูกมากครับได้พกมานะครับก็ได้มา ไม่แพงก็ขายไม่แพงนะครับขอกำไรแค่หมื่นสองหมื่นประมาณนี้นะครับ ก็พออยู่ได้นะครับ แบ่งๆกันไปใช้นะครับ ระบบเบรกเกียร์คลัตช์ดีนะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับไม่ใช่รถจอดนะครับ เป็นรถใช้งานอยู่ประจำ นะครับลูกมงลูกหมากถือว่าดีนะครับเพราะว่าเราเลี้ยว เลี้ยวเรามาพวงมาลัยมันก็ตีกลับช่วยนะครับไม่ต้องหมุนคืนนะ เรารอจับจังหวะมันก็พอนะครับ ค่อนข้างดีเลยครับคันนี้นะ นะครับ ท่านใดสนใจมาลองขับได้นะครับนะครับตำบลท่าพระนะครับ ก็คันนี้ รถจดทะเบียนปีสองห้าสี่สองนะครับ สองห้าสี่สองหรือหนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับ ก็ เป็นรถ ราคาไม่แพงนะครับคุณภาพดีนะครับ สภาพค่อนข้างโอเคเลยนะครับก็ สนใจมาลองขับได้นะครับต่อรองกันได้นะครับ ผู้ใดเอามากล่าง โอเคนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า นะครับหรือ ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะครับ ก็ ไอ ดี ไลน์ก็จะขึ้นมาอุ้ยขอนแก่นรถบ้านนะครับ แล้วก็มาลองขับนะครับ ที่นี่เลยนะครับตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับ ก็ขอบคุณครับ